โอ้ย โอ้ย โอ้ยเรากลับมาอีกแล้วในเกม Who is your daddy
ใครเป็นพ่อเรา
พ่อเราเหรอพ่อเราอุ้ยทำไมพ่อตัวเหลืองจังอะ
เป็นดีซ่านแหละ
พ่อป่วย
โหเป็นคนเม็กซิโกด้วยพ่อครับ
พ่อเป็นลมเลย
ใครทำอะไรพ่อพ่อหิวข้าวพ่อกินข้าวแป๊บนึงนะ
พ่ออุ้ยโอ้ยพ่อ
ผมวิ่งเร็วผมวิ่งเร็ว
สุดยอดเลยครับพ่อดูสุขภาพดีขึ้นนะครับ
ขอโทษนะ พ่อซื้อเก้าอี้ที่ไหนเนี่ย
เปาะเหลือเกิน
สะกิดก็แตกแล้วอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพ่อครับ
ว่าไง
ผมจะเป็นปวก simulator โอ้พ่อครับผมเขียวแล้วครับพ่อ
พวกเด็กแทะไม้อุ้ยอันนี้คือเครื่องอะไรอ่ะพ่อ
เครื่องนี้เหรอ อยากรู้เปล่า นี่แหละ
ฟาดหัวเพื่อนอย่างนั้นนะ
เฮ้ยทุกคนเราเจอคุกกี้ว่ะ
พ่อครับผมเป็นปวกครับผมกินข้าวอีกนะคะพ่อ
ฉันรู้แล้วว่าคือเครื่องอะไรมันใช้แบบนี้
โอ้
โอ้ย
อะไรเนี่ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยน้อง
เด็กหญิงจุ๊บแจงทำบ้านพ่อกระจายหมดเลย
โอ้เขียวแล้วเนี่ย
ดูหมดตู้เย็นเลย
โอ้โหไม่เหลือแล้วแต่อย่างหนึ่งพ่อครับผมเป็นเดอะฮักครับพ่อ
เอาเดอะฮักเหรอ
พ่อทำอะไรอยู่อะคะพ่อ
กินเข้าไปกินเนื้อเขียวไปนะเดอะฮักเพิ่ม
อุ้ยไอ้พ่อเนื้อมันเน่ากว่าเดิมผมกำลังจะตาย
เขียวเลยอ่ะพ่อ
ผมกำลังจะตายผมตาย
เด็กตายเลยไม่นะ
พ่อไม่รักลูกเลยอ่ะดูดิปล่อยให้ลูกตายทั้งคน
ใช่
นี่ทุกคนวันนี้เบื่อเบื่อเนาะไม่มีอะไรทำเลยบ้านก็แบบว่า เดิม
โอ้คิดถึงแม่มีแต่พ่อ
คิดถึงแม่พ่อครับแม่เราไปไหนอะครับ
แม่ไปสวรรค์แล้วลูก
พ่อกินแม่เหรอคะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพ่อยิงอะไรใส่เราอ่ะอุ้ย
ยิงปืนยิงปืนยิงปืน วันนี้เราลูกๆวันนี้พ่อมีอะไรมาเซอร์ไพรส์
อะไรอะคะพ่อ
พ่อสร้างสระว่ายน้ำเสร็จแล้วพ่อจะพาลูกๆไปเที่ยวสระว่ายน้ำกันหลังบ้าน
ว้าวสระว่ายน้ำพวกเราอยากไปพวกเราอยากไปพวกเราอยากไป
ต่อแถวมาต่อแถว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว ว
เฮ้ยมือยืดได้อะนะ
เจ้าชาโคเปิดประตูให้เพื่อนหน่อยแล้วพ่อครับแล้วถ้าพวกเราจะไปปิกนิกนอกบ้านแล้วเราต้องเตรียมของปิกนิกไหมครับพ่อ
เฮ้ยน้องเตรียมหมูย่างมีเนื้อย่างอะไรมีไหมในตู้เย็นเอามาย่างให้หมดเลย
อุ้ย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 หมูดิบหมูดิบหมูดิบอ้าว พ่อไม่รู้พ่อไม่เห็น
เฮ้ยพ่อนาซ่ากินของวัวน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่แกฟ้องพ่อเหรอฉันจะกินหมูดิบ
อยากกินไก่ย่างอ่ะ
ไม่ทำไมไม่กินหมูย่างไก่ย่างมากินหมูดิบทำไม
อ้าวก็หมูดิบมันมีพยาธิไงพ่อเราจะได้ตายไวๆอุ้ยทำไมเอาออกมาแล้วมันเน่าเลยอะ
เออ
เออ
โอ้ยมัน
นี่ซื้อที่ไหนเนี่ย
เน่าเร็วจังเลยอ่ะ
อุ้ยอย่างเน่าอะ เน่ๆเราเอาอันนี้ไปย่างทุกคนเอาของอุ้ย
ไป
เอา
อุ้ย
<chuckles>
อ้าว
แกจะฆ่าฉันเหรอฮะฮะชาโค ชาโคจะฆ่าเพื่อน
ดูดิ
พ่อครับเขาแกล้งกันแล้วครับ
เฮ้ยมันตบกัน
เอ๊ะ
โอ้
เน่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 ในเมื่อพ่อเนี่ยทำกับข้าวไม่เป็นเพราะว่าแม่ตายไปตั้งแต่เรายังเด็กๆใช่ไหม
ใช
เดี๋ยวฉันจะทำไข่เจียวไข่ดาวให้พ่อกินนะ
่
ตกลงไข่เจียว
ทำเป็นด้วย
ฉันช่วยท
หรือไข่ดาว
เรามีหลายไข่ไงพ่ออยากกินไข่อะไรครับ
ไข่ลูกเขย
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นงั้นขอไข่หน่อยครับพ่อขอไข่พ่อได้ไหมครับ
อ่ะ
<laughs> โอ๊ย
กินเข้าไป
เอะอะป้อนเอะอะป้อน
ำงั้นเดี๋ยวผมทำให้เลยนะคะพ่อ
ว้าว
ทำเลยครับทำเลยปลาใส่ลงไป ตีแน่
นี่
เอ้ยเปิด
มันจะสุกใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
อุ้ยไข่สุกไหมไข่สุกอุ้ย
ลองไฟระวัง
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไข่ไม่สุกไข่ไม่สุกแต่คนสุก
ร้อยโอ้ย
คนสุกแล้ว
พ่อปิดตู้เย็นแล้วพ่อปิดตู้เย็นพ่อปิดตู้เย็นอุ้ยอุณหภูมิลดลง
เอา
โอ้เอา
อ้าว
ทำไมทำกับพ่ออย่างนี้
พ่อ
ไอ้พ่อ
พ่อไปแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เออไอ้พ่อ
ดีแล้วเว้ย
พ่อทิ้งพวกเราไปแล้ว แล้วดูพ่อ
ไปแล้ว
ผมกับชาโค เราจะรักกันตลอดไป อยากกินไก่ย่างอยากกินไก่ย่างพวกเราพูดกันพร้อมกัน
อยาก
อยากกิน
อยาก
กินไก่
ไก่ย่าง
กินไก่
ย่าง
อยาก
ย่าง
อยากกินไก่ย่างอยากกินไก่ย่าง
กินไก่ย่างอยากกินไก่ย่าง โอ้โหดูพ่อทำอาหารแบบตั้งใจมากดูโอ้โห พ่อนี่มันเชฟอะไรครับเนี่ยพ่อโอ้โหอ๋อพ่อครับถ้าเกิดว่า เนื้อมันโดนพื้นมันจะกลายเป็นเนื้อเน่าครับผม
เงี้ยว
อ๋อ เพราะฉะนั้นห้ามโดนพื้น
เอ้ยอ้อ อ้อ
อีกแล้วเหรอ พ่อเพื่อนมาอีกแล้วเพื่อนมา เอ้ยเอ้ยชาโค
เออ
ตกสระว่ายน้ำไปแล้วครับ
ไม่ใช่ผม
เอาล่ะเราจะมาย่างเนื้อกัน
เนื้อวาซาบิน่ะเคี้ยวไปเลย
คิดว่าเนื้อเน่ามันจะกลายเป็นเนื้อปกติได้ไหมทุกคน
ได้ด้วยเหรอ
คิดว่าน่าจะได้นะ
เฮ้ย
กินได้จริงเหรอ
เราเจออมยิ้ม
เฮ้ยอมยิ้มของเรา
เรากินของหวานก่อนแล้วเรา
โอ้ แย่งกันไปดิ
โอ้ย
ไม่รอแล้ว
เฮ้ยไม่ได้นั่นอมยิ้มของเราเอามาเลยนะชาโคถ้าชาโคไม่ให้เราจะปาใส่
ไม่ฮ่าฮ่า
งั้น
นี่นะ
โอ้
นี่นะ พ่อครับถ้าเราไม่มีของกินแล้วก็ พ่อ เราไปหาของกินเอาดาบหน้าก็ได้
ไม่ไหวแล้วอันนั้นลูกอากินนี่ไปนะ
อะไรอะครับ
เนี่ยลูกเห็นกระป๋องเหลืองนี่ไหม
เออ
อะไรอ่ะ
ฮันนี่โซดาครับพ่อ
ใครๆก็กินนั่นแหละมันเป็นรสชาติของความเป็นผู้ใหญ่
เฮ้ยเราขอกินบ้างดิเราอยากเป็นผู้ใหญ่อะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เรากินโค้กดีกว่าโค้กโค้กโค้กพ่อครับเชียร์ โอ้
อืมดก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 
เฮ้ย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 กินแล้วเร็วเป็นร้านเท่าเลย
กินแล้วกินแล้ว
เอาเอาเอา
The Flash The Flash The Flash
กินกินกินแล้วบ้านพังกินแล้วบ้านพัง
ทางน้ำไหลเดี๋ยวดู
พ่อรถของลูก
นี่
รถผม
ไหลไปไหนน่ะ
ว้าวทุกคนดูนี่ดิ
อะไรอ่ะ
พี่ไม้ทำทานน้ำใส
ไหลไปไหนไม่รู้เนี่ย
เอ้ย
เดี๋ยวเราตามสายน้ำไปดีกว่าทุกคน
มามามา
ไป
ไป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 
อ๋อมันไหลไปนี่
เฮ้ยมันเข้าไปในโอ๊ย
อุ้ยเอ้า
เฮ้ยลูก
เฮ้ย
น้ำน้ำท่วมน้ำท่วม
เฮ้ยน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม
น้ำท่วมน้ำท่วม โอ้น้ำท่วมน้ำท่วม
โอ้ พ่อผมว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์
พ่อช่วยด้วย
ผมว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์อยู่
แล้วปิดน้ำยังไงโอ้
ที่อ่างหน้า
โอเค
โอ้โห เฮ้ยพวกเราสนุกเนาะเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีก เอาอีก
เอาอีกโอ้ยพ่อโอเคไหม
เออชัก
พ่อโอเคไหมครับพ่อ
พอชัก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 
พ่ออย่าชักต่อหน้าลูกสิครับลูกใจคอไม่ดีเลยครับ
อือหือ
<chuckles>
ป่าพวกเราตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องไปสระว่ายน้ำแล้วนะพ่ออุตส่าห์สร้างสระว่ายน้ำให้พวกเราอะ
ไป
ไป
เดี๋ยวเราก็มีสระว่ายน้ำในนี้
ดิ
เดี๋ยวฉันจะเอาอุปกรณ์ไปด้วยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมพ่อมีรถขับโอ้ย
เฮ้ยนี่มันอะไรอะพ่อ
น้ำมาอีกแล้ว
เฮ้ยน้ำมาอีกแล้ว
อ้า
หนีออกนอกบ้านเราหนีออกนอกบ้าน
เฮ้ยออกนอกบ้านทุกคน
ออกมาแล้ว
ออกวัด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 อู้
โอ้โห ประเด็นคือน้ำท่วมแต่ในบ้านอย่างเดียวแต่นอกบ้านไม่ท่วม
จะบอกว่านี่เป็นวันแรกนะที่นาซาออกมาแบบเหยียบหญ้าใช่ไหม
ใช
เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นวันแรกที่นาซาต้องลองกินหญ้าดูเหมือนกัน
่
ว้า
อ่า
ทำไมจะต้องกินหญ้าด้วยอ่ะโอเคได้
ลองกินดู
ยำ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 มอ
เด็กชาโคนี่มันกระโดดสูงมาก
ไหนไหนไหน
ยู
มันมีแทมโบลีนอยู่หน้าบ้านด้วยอ่ะ
วู
เอ้ยฉันโดดด้วยดิฉันโดดด้วยหูยที่บ้านเราอ่ะตอนแรกเราโดดแค่โซฟอ่ะ
วู
อ้าว
แจงจอมทำลายข้าวของ
ลูกแจงบินไปไหนอะ
มาแล้วสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นดูฮู โอ๊ยโอ๊ย
ใครชน
อย่าชนดิ
ใครเอาแทมโบรีนฉันออกไปเนี่ยกระดูกสันหลังฉันแทบเคลื่อนเลย
พ่อเลยบ้างพ่อเครื่องตัดหญ้า
โอ้ยผมก็เลยจะบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยมันหญ้าสูงมากเลยครับพ่อ
อ่ะลองเล่นลองเล่นดูเอา
เอาไปแล้ว
<laughs>
พ่อครับพ่อช่วยด้วยผมติดรถ
ตายเลย
โอ้สุดยอดสุดยอด
ตายเลยไอ้ลูกตายคนหนึ่งเนี่ยรู้ตัวยังเนี่ยพ่อ
ฮะ
เอ้า
น่าจะไม่รู้ตัว
ตายที่ไหนอะ
โดนบทเหรอ
โดยรถไถหญ้านั่นแหละทับเลย
จริงวะเนี่ย
ไม่มีเลี้ยวหลบเลยจงใจเลย
ว่ารถไถหญ้ามันจะตายได้ยังไงธรรมดา
โอ้ย นี่ไงนี่ไง
ยังอ้าว
โอ้
ชาโคอยู่เฉยๆดิเดี๋ยวพ่อจะเอาขนออกจากตัวให้
พ่อตัดขนให้
ฉันไม่มีขน
ตัดขนตัดขน
เอื้อ
พ่อครับพ่อครับผมขอลองตัดบ้างครับ
โอ้ทรมาน
อ่า
ตัดยังไงอ้าว
เอ้า
เวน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 
เด็กหญิงจุ๊บแจงได้จากโลกเราไปแล้ว
เฮ้ย นี่มัน
ตายเลย
สนุกสนุกมากเลยพ่อสนุกมากเลย
สงบสติอารมณ์ก่อนสงบสติอารมณ์ก่อน
ไอ้
พ่อ
หมด
เอา
ผมจะไขบ้านทิ้งพ่อ
เฮ้ย
นาซามันฆ่าผมพ่อ
ลูกรู้ไหมตอนนี้ลูกเหลือคนเดียวแล้วลูก
อ้าว คนอื่นไปไหนหมดอะคะพ่อ
อยู่ในเครื่องตัดหญ้าไง
ไม่แล้ว
งั้นนาซาลูกไปกับเขาด้วยได้ไหม เอาล่ะลูกๆทุกคนถึงเวลาว่ายน้ำแล้วนะ
ครับพ่อ
พ่อ
พ่อเตรียมห่วงยางให้ลูกทุกคนเอ๊ะ
เยี่ยมมาก
มีแค่3 อัน
ผมเอา ผมจะไม่ไหว้คนเดียวผมพาเพื่อนมาด้วย
พ่อรอผมด้วยผมยังไปไม่ถึงครับ
ผมน่ารักไหมพ่อผมน่ารักไหม
โอ้โห เอ้ยเด็กหญิงจุ๊บแจงใส่ห่วงยางเรียบร้อยแล้วหนึ่ง
พ่อครับผมมาแล้ววู้ฮู้ และแล้วก็ถึงเวลาว่ายน้ำสักทีสุดยอดแล้วผมจะเข้ายังไงครับเนี่ยพ่อ
เข้ามาเลยตรงประตูเข้ามาเลย
พ่อเดินชนเข้ามาเลย
เปิดรั้วดิ
จูด
มา
เย้โธ่พวกนายรู้ไหมว่าเราเนี่ยเรียนว่ายน้ำมาจากเจ้าปลาตะเพียนในบ้านและฉันจะลองว่ายน้ำดู อะบุ๋งอะจุ๋ง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าลูกอย่า
พ่อ
ลูกอย่า พ่อมาช่วยแล้วพ่อมาช่วยแล้ว
พ่อไม่ได้ช่วยเลยค่ะพ่อ พ่อเป็นไรอ่ะพ่อเป็นไรวะ
ทุกคน
อาโคมาช่วยครับอาโคมาช่วยครับ
ทุกคน
โอ้ โหเกือบตายอะเมื่อกี้
เอาห่วงยางผมหายอะพ่อ
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเด็กหญิงจุ๊บแจงเด็กหญิงจุ๊บแจงห่วงยางหลุดครับพ่อ
ช่วยด้วยพ่อช่วยด้วย
อ้าว
พ่อมาช่วยแล้วพ่อ
ไม่เป็นไรนะจุ๊บแจงเรามาช่วยเอง
ช่วยฉันด้วย
วู้ฮู้เวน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 
เฮ้ยเด็กชายชาโคขึ้นไปบนหลังคาทำไมอะ
พ่อมารับหน่อย
ฮะ
ยังไงอะ
อุ้ย
มันบินได้
บินลงมาดิบินลงมาบินลงมา
เฮ้ยลงมา
ด้วย ไปด้วย
ผมใช้ปานวาลีพ่อปานวาลีไปแล้วให้ผมบินได้
พ่อผมขอปานวาลีมั่งพ่ออันนั้นน่ะ นี่ทุกคน
นะ
ว่าไง
ฉันได้ห่วงยางแล้ว
ใส่เลยใส่เลย
โว้ถ้าเราใส่ห่วงยางแล้วเราจะลอยน้ำได้โดยที่ไม่จมเลยดูดินี่ผมเตะน้ำด้วยครับปิ๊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 บ โอ้ยสนุกจังเลยครับพ่อแล้วพ่อเป็นไรเนี่ย ระบำใต้น้ำไม่เลิกเลย
พ่
พ่อ
อบัก
<laughs> พ่อครับ
เอาหัวดิ่งน้ำทำไม
นี่คือท่าระบำใต้น้ำแบบฉบับของเด็กน้อยครับพ่อ อุ๊ยอุ๊ยตัวผมกลายเป็นสีชมพูเหมือนกับดาบที่คุณพ่อถือเลยครับ
นายจะเป็นเสาหลักเพลิง
ผมหายใจไม่ออก
ใช่ฉันเป็นเสาหลัก เสาหลักตาโปน หูยทุกคนนี่นอกจากพวกเราจะว่ายน้ำกันเก่งแล้วเนี่ยทุกคนรู้เปล่ามันยังมีนี่ด้วยนะ
อะไร
ที่สำหรับกระโดดน้ำฉันว่ามันต้องสูงมากๆแน่เลยฉันเคยเห็นในทีวีอะ
อู้
เฮ้ฉันขึ้นได้แล้ว มาทุกคนเรียงแถวกันเรียงแถวกัน และในวันนี้เด็กชายชาโคหัวโตกำลังจะเป็นนักกระโดดน้ำอันดับหนึ่งของโลกครับผม
เฮ้ย
วู้ฮู้
อุ้ย เยอะ
และผู้วางอันดับสองเด็กชายซีบิงซึ่งเขาจะมาในท่าหนอนน้อยพิสดารยูฮูยูฮู ยูฮู ยูฮู
ไอ้พ่อก็จะไปเหมือนกันพ่อมาพร้อมกับรถเด็กเล่น
และพ่อจะมาในท่าของ รถเด็กเล่น
พ่อแจ็คแอด
อยากสูงอ่ะ มันมีเหมือนกับเป็นอุโมงค์อะไรบางอย่าง
เฮ้ย
เสียงอะไรแปลก
เสียงอะไรเสียงอะไร
ไอ้สั้นๆน่ะ
แผ่นดินไหวเฮ้ย
เฮ้ย มันอ้าย
เฮ้ย
ไอตัวนี้ไงที่มันอยู่ตรงผนังอะทุกคน นี่มันก็แค่ลิงบาบูน ไอตัวใหญ่นั่นมันกินเพื่อนฉันไปทั้งหมดเลย